อาทิตย์ส่องแสงวันนี้ จะมาหาข้าวให้เมียแดก คือพี่มีมาม่าหมูสับอยู่เว้ย ก็เลยออกไปซื้อหมูสับ พริกจินดาแดง ต้นหอมผักชีมา
ข่มใจเอาไว้ อย่าไปหลงในใจ ถึงเธอจะดีสักเท่าไหร่ต้องไม่แคร์ อย่าไปยอมแพ้ ให้ความเหงาในใจ เพราะไม่มีทางเป็นไปได้
มาขั้นตอนแรกจะมาหมักหมูให้ดูนะ ส่วนผสมที่พี่ใช้จะมีพริกไทย น้ำปลาและเกลือ
ไม่รู้ทำไมหัวใจต้องสั่น เพียงแค่เธอมองมา เกลียดความหวั่นไหว ที่ก่อน
มือพี่อะล้างสะอาดแล้วเว้ยน้องๆ ขยำแม่งเลย
ใจยิ่งดันให้คิดถึงเธอเกลียดความหวั่นไหว
อ่ะมาขั้นตอนต่อไปละ ขั้นตอนนี้ เรามีผักอยู่สองอย่างใช่ไหม เราก็นำมันมาหั่นซอยเลยนะ เพื่อที่จะไว้ตกแต่งและเพิ่มสีสันให้กับเมนูของเราให้มีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น <laughs>
ไม่คิดอะไร ก็รู้ตัวดีต้องเสียใจ เพลอไม่ใจ
มาอีกขั้นตอนหนึ่งเทน้ำลงกระทะ รอให้น้ำเดือดนะทุกคน
ที่เรามาใกล้ชิดกันไม่รู้ทำไมหัวใจต้องสั่น เพียงแค่เธอมองมา
เห็นไหม พอมันเดือดอ่ะ มันจะเริ่มมีค่อยๆขึ้นมาขึ้นนะ นั่นแหละ ฟองมันนั่นแหละ เออ ใส่หมูลงไป ใส่หมูแล้วเราก็รีบคนเลยนะ เพราะว่าหมูจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน ว้าว บอกเลยขั้นตอนนี้นี่ <sighs> น่ากิน แล้วก็รอให้มันผ่านไปสักครู่นะ ขั้นตอนอีกขั้นตอนนึงก็สำคัญนะ คือเนี่ยเราต้องช้อนฟองออกให้หมดด้วย สีของน้ำซุปเนี่ยมันจะได้ใส ตัดกล้องมัวหมดแล้ว ปิดได้แล้ว ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะ แล้วนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้าย ตักทุกอย่างที่เราต้มลงไปเมื่อสักครู่เนี่ย เทลงใส่ ถ้วยมาม่าของเรา อื้อหือ น่ากินจริงเลย โรยต้นหอมผักชีลงไป เออ พี่ลืมถ่ายอ่ะ พี่หั่นพริกจินดาแดงลงไปด้วยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือ มาม่าเหมือนหน้าซอง เอ้ย ไม่ใช่สิ หาอะไรให้เมียแดก โอเค ช้อน ตะเกียบ พร้อม ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แม่งเอ้ย กูทำให้ให้กูยกไปให้อีก ชีวิต ไปละ
ข่มใจเอาไว้ อย่าไปหลงมีใจ